มาค่ะพี่ๆค่ะใครกำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะรถปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆแนะนำคันนี้เลยกับเจ้าตัว Isuzu mu-x สามจุดศูนย์ Elegant คันนี้บอกได้เลยออปชั่นภายในมีมาให้ครบเลยคันนี้ได้แม็กขนาด ยี่สิบห้า นิ้วด้วยยางใหม่ๆเลย Bridgestone ปี สองพันยี่สิบห้า ออปชั่นภายในบอกได้เลยมีมาให้ครบไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction หน้าจอกลาง touch screen คันนี้มีกุญแจมาให้ครบสองดอกด้วยใครสนใจดูรายละเอียดต่อกันได้ที่ท้ายคลิปได้เลย สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เราอยู่กันที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกเลยนะคะกลับมาพบกับฝนอีกแล้วเนาะวันนี้นะคะใครที่มีแผนจะออกรถยนต์มือสองเกรด A คัดคุณภาพนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่กลับสีและไม่กอใหม่นะคะพี่ๆแนะนำเลยนะคะออกรถกับเราได้เลยนะอยู่ต่างจังหวัดนะคะออกรถได้เช่นกันนะคะมีบริการไฟแนนซ์วิ่งไปเก็บเอกสารและเซ็นสัญญาให้พี่ๆถึงหน้าบ้านเลยนะคะใครนะคะที่ไม่สะดวกมารับรถเนาะเราก็มีบริการขนส่งรถสไลด์นะคะส่งรถให้พี่ถึงหน้าบ้านเช่นกันนะคะแต่งตัวสวยๆแล้วรอรอรับรถกันได้เลยนะคะหรือใครที่กำลังกังวลนะคะเรื่องไฟแนนซ์นะคะเรื่องการดาวนะคะเรื่องงวดผ่อนนะคะไม่ต้องกังวลเลยโทรมาปรึกษากันก่อนได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง นะคะหรือใครอยากได้รายละเอียดรูปภาพเพิ่มเติมนะคะสามารถโทรหาน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง เนาะ ไอ ดี Line นะคะขึ้นไว้ให้มุมซ้ายมือด้านล่างแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะคะเจ็ดที่นั่งนะอยากได้รถปีใหม่ๆไมล์น้อยๆนะคะแนะนำคันนี้เลยเพิ่งเข้ากันมาวันนี้เองสดๆร้อนๆเลยนะคะกับเจ้าตัว Isuzu mu-x คันนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ตัว Elegant นะคะพี่ได้รถปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะคะแล้วคันนี้เลขไมล์เพียง ห้าหมื่น โลเท่านั้นนะใครที่ชอบรถรุ่นนี้นะคะดูกันต่อให้จบคลิปได้เลยนะคะหรือใครอยากได้รายละเอียดรูปภาพเพิ่มเติมพี่สามารถแอด ไอ ดี Line ได้เลย ไอ ดี Line น้องขึ้นไว้ให้มุมซ้ายมือด้านล่างแล้วเนาะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพามาชมกันนะคะว่าเจ้าคันนี้พี่จะได้ออปชั่นภายในอะไรบ้างนะคะแล้วภายในภายนอกนะคะจะสวยขนาดไหนแต่น้องต้องบอกก่อนนะคะคันนี้เพิ่งเข้ามาวันนี้เองเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยนะคะอาจจะมีริ้วรอยนะคะมีขี้ฝุ่นกันบ้างนะเดี๋ยวน้องทำความสะอาดให้อันนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะพี่จะเห็นสภาพแรกรับเลยนะคะว่ารถของเราแรกรับมาเป็นยังไงแล้วก็ของเรานะคะมีรับประกันโครงสร้างให้ด้วยนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่กลับสีไม่กอไม้ด้วยนะคะหากพี่ๆซื้อไปนะคะเอาไปตรวจเจอนะคะชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกลับสีกอไม้นะคะยินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนเลยนะคะแถมค่าเสียเวลาให้ด้วยเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยเนี่ยคันนี้ทะเบียนจอจานพอพานนะคะเก้ เก้า สอง หนึ่ง นะใครสนใจแคปรูปหน้าจอเอาไว้ก่อนได้เลยนะคะคันนี้เป็นตัว Isuzu mu-x นะ สามจุดศูนย์ นะคะตัว Elegant รถปี สองพันยี่สิบสาม นะเลขไมล์ ห้าหมื่น นะคะคันนี้ไฟหน้าได้เป็น แอล อี ดี Projector มาให้แล้วนะคะไฟบอกได้เลยว่า ไม่มีไอน้ำนะคะไม่มีรอยขนแมวเลยนะคะแล้วก็ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบเลยกระจังหน้านะคะได้เป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะแล้วก็คันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ถึงสองจุดแล้วนะคะใครสนใจนะคะอย่าลืมนะโทรหาน้องได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะยินดีให้คำปรึกษาฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะคะมาต่อกันที่โซนด้านข้างกันบ้างคันนี้กระจกมองข้างนะคะได้ปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวมีมาให้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันที่โซนล้อกันบ้างนะคะคันนี้พี่จะได้เป็นล้อแม็กนะคะขนาด ยี่สิบ นิ้วเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญได้ยางดิสโตนนะคะปีใหม่ด้วยปี สองพันยี่สิบห้า นะคันนี้อาจจะมีขี้ฝุ่นบ้างนะคะมีขี้ดินบ้างนะคะเพราะยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดยังไม่ได้ปรับสภาพให้ซุ้มล้อนะคะยังคงสภาพเดิมๆเลยนะคะทุกจุดนะเรารับประกันเลยว่ารถเราเดิมแท้แน่นอนนะคะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะซื้อไปนะคะยินดีให้พี่เอาเข้าไปตรวจที่ศูนย์ได้เลยนะคะตรวจเจอนะคืนเงินให้เต็มจำนวนเลยเดี๋ยวเราไปต่อกันโซนด้านข้างกันบ้างคันนี้นะคะมือจับประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยแล้วที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับกุญแจสองดอกด้วยนะกุญแจมีมาให้ครบเลยเรามาดูกันที่ตัวโครงสร้างกันบ้างนะเปิดมาภายในโคตรสวยเลยพี่นี่ขนาดยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคู่มือนะคะมีมาให้ครบเลยประวัติดีแน่นอนนะคะมาดูกันที่ตัวโครงสร้างกันก่อนนะคะโครงสร้างคันนี้นะเดิมๆเลยค่ะพี่เม็ดอาร์ทุกจุดอยู่ให้ครบเลยนะคะอ่าเรียกได้ว่าได้รถสวยเลยคันนี้ได้เป็นสีขาวมุกด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ น็อตเสาบีกันบ้างนะคะ หัวน็อตเสาบีนะพี่ไม่เคยมีขยับสีไม่มีถลอกแน่นอนทุกจุดเดิมๆแน่นอนเลยนะคะเดี๋ยวพาไปดูกันต่อโครงสร้างแถวหลังกันบ้างนะคะให้พี่ให้พี่ๆดูทุกจุดเลยเนาะคันนี้นะคะเปิดมาเป็นสามที่นั่งนะพี่อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่โครงสร้างนะคะโครงสร้างเดิมๆนะคะเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นรถคัดเกรด เอ แน่นอนนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่กลับสีและไม่กอไม้แน่นอนนะคะเดี๋ยวไปดูกันที่โซนด้านหลังกันบ้างนะคะใครนะคะที่สนใจนะพี่แคปรูปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะคันนี้เป็นประตูฝาท้ายไฟฟ้านะแล้วก็ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี มาให้แล้วนะคะเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะมีมาให้ถึงหกจุดเลยนะคะโซนด้านหลังกว้างๆเลยค่ะพี่เบาะปรับพับได้นะคะ คันนี้เบาะปรับพับได้เลยนะคะหากพี่ไม่ใช้พี่ปรับเบาะลงไปได้นะคะหรือมีสมาชิกในครอบครัวเยอะๆนะคันนี้แนะนำเลยนะคะพี่นั่งได้สามแถวนั่งได้ถึงเจ็ดคนเลยมาดูกันที่หัวน็อตกันบ้างหัวน็อตนะคะทุกจุดไม่เคยมีขยับเลยนะคะรถของเราเดิมๆแน่นอนนะคะรับประกันตัวโครงสร้างให้ด้วยนะพี่ซื้อไปเอาไปตรวจเจอนะคะชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกลับสีกอไม้นะคะคืนเงินให้เต็มจำนวนเลยเดี๋ยวเราไปดูโซนด้านในกันบ้างนะสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะ เปิดมาโซนด้านในนะคะจะเห็นเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูออปชั่น ออปชั่นภายในคันนี้นะคะสิ่งที่พี่จะได้นะโซนด้านหลังนะคะจะมีช่องชาร์จ ยู เอส บี มาให้ถึงสองช่องนะคะแล้วก็ ตรงนี้มีที่เสียบปลั๊กให้ด้วยนะคะส่วนโซนด้านบนนะคะจะมีไฟส่องสว่างมาให้นะคะแล้วก็มีที่ปรับแอร์ให้ด้วยนะคะโซนด้านหลังบอกได้เลยกว้างๆเลยค่ะพี่มีที่วางแขนให้พนักวางแขนให้สามารถวางแก้วน้ำตรงนี้ได้ ถึงสองแก้วเลยนะคะเรียกได้ว่าออปชั่นคันนี้มีมาให้ครบเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูโซนด้านหน้ากันบ้างนะคะ เปิดมานะคะโซนด้านหน้าฝั่งคนขับนะคะจะมีปุ่มควบคุมกระจกทั้งสี่บานนะคะแต่ฝั่งคนขับจะเป็นออโต้นะกระจกปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวมีมาให้แล้วนะคะส่วนเบาะคนขับคันนี้นะคะได้เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะคะปรับไฟฟ้าได้เลยนะคะแปดทิศทางเดี๋ยวเราขึ้นไปดูโซนด้านบนกันบ้างนะคะเดี๋ยวน้องสตาร์ทรถคันนี้ให้ดูเลยคันนี้นะคะมาเป็น ปุ่ม push start แล้วนะคะ อ่าคันนี้ได้เป็นปุ่ม push start แล้วนะคะเรียกได้ว่าออปชั่นมีมาให้ครบเลยนะคะพี่ๆคันนี้บอกได้เลยราคาดีแน่นอนนะใครสนใจนะคะพี่โทรหาน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง นะหรือใครนะคะที่อยากได้รายละเอียดนะรูปภาพเพิ่มเติมนะคะพี่สามารถนะ add ไอ ดี Line หาน้องได้เลย ไอ ดี Line นะคะจะเป็นเบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยน้องขึ้นไว้ให้มุมซ้ายมือด้านล่างนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะโซนตรงกลางคันนี้นะคะ จะมีหน้าจอแสดงผลการขับขี่มาให้คันนี้เลขไมล์เพียง เก้าหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะพวงมาลัยนะเป็น multifunction นะคะมี multifunction ซ้ายขวานะคะคันนี้สามารถเพิ่มเสียงตรงนี้ได้นะคะลดเสียงตรงนี้ได้ แล้วก็รับโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์พี่ๆสามารถควบคุมผ่านพวงมาลัยได้เลยแถมอันนี้เขามี ที่หุ้มมาให้ด้วยนะรถของเราบอกได้เลยสภาพดีแน่นอนค่ะพี่ เจ้าของเก่าดูดูแลดีแน่นอนนะคะประวัติการเข้าศูนย์มีมาให้ครบเลยสำหรับคันนี้นะคะส่วนตรงกลางนะคะพี่จะได้เป็นหน้าจอกลางทัชสกรีนขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วแบบนี้เลยนะคะสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะคะวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ Android Auto นะคะพี่สามารถทำได้หมดเลยนะคะคันนี้แล้วก็แอร์เย็นพี่แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะคะแอร์นะคะเป็นแอร์ออโต้มาให้แล้วแยกซ้ายขวานะคันนี้เรียกได้ว่าออปชันมีมาให้แบบครบๆเลยนะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะคะเรียกได้ว่าเป็นรถที่ราคาไม่แรงนะคะแต่ได้ออปชั่นแบบครบๆเลยนะคะโซนด้านหน้านะคะคอนโซลด้านหน้าจะเป็นสีดำแบบนี้นะคะช่องเก็บของมีมาให้ครบเลยส่วนโซนด้านบนนะคะ จะมีกระจกมาให้นะคะในฝั่ง ที่บังแดดนะแล้วก็ช่องเก็บแว่นมีมาให้ครบนะคะไฟส่องสว่างโซนตรงกลางมีมาให้ติดครบเรียบร้อยนะคะนี่เป็นสภาพแรกรับเลยนะคะแรกรับยังสภาพดีสภาพใหม่ขนาดนี้เลยนะคะแล้วก็บอกได้เลยคันนี้ราคาดีเบาะหนังนะคะได้เป็นสีน้ำตาลแบบนี้เบาะตึงๆนะคะไม่มีย่นไม่มีขาดเลยนะคะใครที่สนใจนะคะพี่ๆโทรกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง นะหรือใครนะคะที่อยากได้รายละเอียดรูปภาพเพิ่มเติมนะคะพี่สามารถ add ไลน์หาน้องได้เลยที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะขึ้นไว้ให้มุมซ้ายมือด้านล่างแล้วนะคะสำหรับวันนี้ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะกับเจ้าตัว Isuzu mu-x สามจุดศูนย์ Elegant ได้รถปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์เพียง ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะใครสนใจแคปรูปหน้าจอไว้ทัก ไอ ดี ไลน์ มาหรือโทรมาหาน้องได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปอัปเดตรถเข้าใหม่กันนะสำหรับวันนี้ต้องลากันไปแล้วสวัสดีค่ะ